อยู่นิ่งๆเจ้ายังถูกสกัดจุดอยู่ ข้าอ่อนๆ ขอรายงานตัวต่อหัวหน้าหน่วยมังกรดำครับ เหลือเชื่อจริงๆยังดูแค่20ต้นๆอยู่เลย จริงด้วยเราได้ยินมาว่าถ้ำมารซ่อนเร้นครั้งล่าสุดเพิ่งจะสิ้นสุดลง แสดงว่าเด็กพวกนี้ ควันแทรัง ส่งตัวผู้ดูแลสาขาให้คนอื่นรับช่วงต่อ มีอะไรงั้นเหรอครับ หน่วยมังกรดำที่เหลือให้มุ่งหน้าตรงไปเรื่อยๆ แผกอุนจี เจ้ามาสั่งการต่อจากข้า ถ้าข้าไม่ไปถึงจุดรวมตัวในอีก2 ชั่วโมงให้กับสำนักไปได้เลยไม่ต้องรอ ค่ะ ควันแทรัง เจ้าตามข้ามา พวกเรามีแขก ข้ารู้สึกได้ตั้งแต่15 นาทีก่อนแล้ว ปัญหาคือมันดูถ้าจะรู้เส้นทางของเรา มันใช้ลูกไม้อะไรงั้นหรอครับ ถ้ามันส่งคนออกมาเยอะก็ว่าไปอย่างแต่พวกมันรวบรวมกำลังคนไว้ด้านในเพื่อล้อมเรา มันไม่น่ามีคนตามเรามามากขนาดนั้น แต่มันก็ยังไล่ตามเรามาได้อย่างแม่นยำ ในเมื่อพวกเราไม่ได้ไปยุ่งกับพวกมันโดยตรงก็แปลว่าพวกมันทำอะไรบางอย่างกับผู้ดูแลสาขาไว้ พวกมันมีทางแพชงจากตระกูลทางอยู่ด้วย จึงไม่น่าแปลกถ้ามันจะใช้กลิ่นไล่ตามเรามา ใช้น้ำล้างออกก็คงไม่ได้ เพราะงั้นยังไงก็เลี่ยงการต่อสู้ไม่พ้นแน่ ปราณมารเป็นพวกสุนัขของสำนักมารอย่างที่คาดกันไว้ไม่มีผิด ศิษย์ลำดับที่หนึ่ง พวกมันไล่ตามเรามาติดๆ ทางที่ดีที่สุดคือต้องหยุดพวกมันไว้ที่นี่ ขืนสู้ไปพร้อมคอยปกป้องอ่อนๆไปด้วยมีแต่จะสร้างความเสียหายให้หน่วยของเรายิ่งขึ้นไปอีก เราต้องหยุดศิษย์ลำดับที่หนึ่งไว้ตรงนี้ ไม่สิ เราต้องฆ่ามัน ผู้ดูแลสาขาทาง เจ้าไล่ตามพวกสุนัขที่เหลือไป ได้ ฮึสำหรับสุนัขหน้าโง่ของสำนักมารแล้วฝีมือแกนี่ไม่เลวเลยนะ สุนัขของสำนักมารน่าสงสารแทนว่าเพราะแกกำลังโดนสุนัขกัดตาย แต่แกนี่สายตาแย่ว่าเห็นพยัคฆ์เป็นสุนัขไปได้นี่แกมียศสูงขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ยไอ้แก่ เป็นไอ้เด็กไม่มีมารยาทเอาซะเลย ดูเหมือนว่า10 ปีมานี้มันจะพัฒนาขึ้นนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนโดนยุบขนาดนี้คงคลั่งไปแล้ว ยังจำได้อยู่เลยว่ามันโง่โดนเรายั่วโมโหอยู่ตลอดเลย แต่แกคงไม่รู้หรอก ว่าคนที่กำลังโกรธมากที่สุดนะ คือข้าต่างหาก แกไปทำอะไรที่ซินเจียงกันแน่ ดูเหมือนว่าทางนั้นจะเริ่มสู้กันแล้ว สองคนนั้นน่าจะมีฝีมือพอๆกัน ถึงจะชนะไม่ได้แต่ก็น่าจะถ่วงเวลาไปได้เรื่อยๆ ซินเจียง กลุ่มพายุทะเลทรายแห่งความตายแกส่งลูกศิษย์ไปฝึกพวกมัน เจ้าพบกับศิษย์คนเล็กของข้างั้นเหรอ ข้าเป็นฝ่ายถามก่อน แกคิดจะทำอะไรกับพวกมันกันแน่ ไอ้สารเลวแกเจอเขาจริงๆด้วย มิน่าละข้าถึงได้ขาดการติดต่อกับเขาไป บังอาจนัก แกทำอะไรกับเขา เป็นหนึ่งกับกระบี่สวรรค์แสดงว่า10 ปีที่ผ่านมาของมันไม่ได้สูญเปล่า ดูแล้วแกคงไม่ยอมตอบข้าแน่ๆ เห็นทีข้าต้องเริ่มจากตัดแขนขาของแกก่อนซะแล้ว เพราะที่ข้าถามไม่ได้มีแค่เรื่องนั้นเพียงอย่างเดียว ปราณขั้นสูงเป็นสัญลักษณ์ของเซียน มีจอมยุทธกี่คนบนโลกนี้กันที่สามารถใช้ปราณขั้นสูงได้ ในสำนักมารสวรรค์มีต่ำกว่า50 คน ดังนั้นในยุทธจักรภายนอกก็น่าจะมีต่ำกว่า50 คนเช่นกัน มันอยู่ในขั้นเซียนแต่ก็ไม่สามารถดึงพลังของปราณขั้นสูงออกมาได้อย่างขีดสุด แต่ถึงอย่างนั้น มันก็ยังแข็งแกร่งมาก มันมีปราณภายในมากกว่าเรา แถมปราณของสำนักชิงเฉินยังเป็นปราณที่บริสุทธิ์มาก แต่เราก็เคยไปท่านเซียนมาก่อนเหมือนกันเราก็ตรัสรู้พอๆกับมันนั่นแหละ เราเติบโตกว่าเมื่อก่อนมากด้วย ใจลอยอะไรของแกอยู่ได้ เพลงกระบี่เมฆาฟ้ารุ่งอรุณแดง วิชาหกเพลงหอกทลายเกณฑ์สวรรค์ วิชาหอกสวรรค์อวสานราตรีเหมาะที่จะใช้สู้กับเพลงกระบี่เมฆาฟ้ารุ่งอรุณแดงมากกว่า แต่เราไม่อยากเสี่ยงให้มันรู้ว่าเราเป็นใคร อีกอย่างเราเคยประมือกับเพลงกระบี่เมฆาฟ้ารุ่งอรุณแดงมาก่อนแล้วเลยรู้ว่ายังมีวิธีรับมือกับมันอยู่อีก แถมเรายังมีอาวุธอย่างอื่นอยู่อีกด้วย ปราณคุกคาม ไอเด็กมารกล้าดียังไงถึงได้ใช้วิชาชั่วช้ากับข้า ยังไม่ดีพอ ถ้าอยากให้สู้กับจอมยุทธฝ่ายธรรมะเราต้องปรับปรุงสะบั้นจิตใจให้สูงขึ้นไปอีกขั้น ยังมีข้อบกพร่องให้แก้ไขอยู่อีกเยอะเลย ชิ ก็หุ้มไหลกันอะไรไม่ได้เลย ว่าแล้วเชียว ว่ายังไงก็สู้ของที่ทำจากเหล็กลายเพลิงไม่ได้ ไอเด็กมาเหรอ ข้าไม่ใช่ไอเด็กมาร ข้าคือมารระดับสูง ข้าเป็นหนึ่งในผู้เรียนรู้วิชามารน้อยคนที่ได้รับยศมารระดับสูง หุบปากถ้าไม่สนทั้งนั้นแหละเว้ยว่าแกจะมียศหาเหวอะไร ยังไงแกมันก็เป็นไอเด็กมารมันยังค่ำ ตายไปซะ โดนขาจนได้ ถ้าไม่ดีแล้ว แกจะหนีได้อีกนานแค่ไหนกันเชียว ไอ้ลูกหนูตัวจ้อย หนูเหรอ นั่นสินะ เราจะไปชนะมันได้ยังไงถ้ามัวแต่หนีอยู่แบบนี้ต้องขอบคุณแกจริงๆที่ช่วยเตือนสติ ถ้าอยากบรรลุเป้าหมายก็ต้องมีเสี่ยงกันบ้าง แกจะเฉือนเนื้อข้ายังไงก็ช่าง แต่ชีวิตแก ข้าขอละ แบบนั้นมันผิดแล้ว เทพมังกรไหลเชี่ยว อะ ท่านอาจารย์ มองไปทางไหน อีคอฮัน แกเป็นศัตรูที่น่าเกรงขามก็จริง แต่จิตใจแกไม่อยู่กับเนื้อกับตัว นี่เป็นโอกาสทองของข้า คึก อะไรของมันกัน มันพุ่งเข้ามาดื้อๆแบบไม่กลัวตาย ไม่คิดป้องกันอะไรเลยด้วย ไอ้พวกมารอสูรมันน่ากลัวแบบนี้กันทุกคนเลยงั้นเหรอ ถึงนรกจะมารออยู่ตรงหน้าแต่ตราบใดที่เท้ายังไม่ก้าวเข้าไปก็ถือว่ายังไม่สิ้นลมหายใจ ตอนที่เราสู้กับหัวหน้าครั้งแรกน่ากลัวกว่านี้เยอะ ฮ่าฮ่าฮ่าดูหน้าแกสิซีดเชียวไม่เคยถูกบุกหนักมาก่อนละสิท่า วิธีฆ่าคน ต้องทำให้ร่อแร่กลับทำร้ายเท่าไหร่ถึงจะตาย10 ปีที่ผ่านมานี้ข้าเรียนรู้มาหมดแล้ว แกฆ่าข้าไม่ได้หรอก